ส่วนการเสียชีวิตของเด็กนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าในจังหวัดนนทบุรียังคงตอบไม่ได้นะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับยาลดความอ้วนตามที่เพื่อนให้ข้อมูลหรือไม่นะคะ
ครับอาการสุดท้ายของน้องคนนี้เนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นระบุว่าหายใจไม่ออกนะครับซึ่งแม่ของน้องก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวครับ นางสาวปาริฉัตรชนิดเท้าอายุ สิบหก ปีนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในซอยวัดกู้ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มีอาการเป็นลมหายใจไม่ออกขณะเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับครูและเพื่อนๆได้นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนเพื่อนสนิทเบื้องต้นนั้นทราบว่านางสาวปาริฉัตรกินยาลดความอ้วนโดยสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ช่วงปิดเทอมนานกว่าสองเดือนกระทั่งเช้านี้มีอาการหายใจไม่ออกแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะมาจากสาเหตุการที่กินยาลดความอ้วนหรือไม่ แม่ของน้องที่เสียชีวิตบอกว่าบุตรสาวป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงจึงเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตมากกว่า ขณะนี้ตำรวจได้ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครับ